นี่มาอีกมื้อหลัง เพิ่นก็ไปย้ำให้อีก ให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้กูแหน่ พี่น้องไปมาเพิ่นสิได้ไปกราบไปไหว้ เพิ่นก็สิได้เอิ้นหา มันถืกอยู่เนาะ
ถืก 9 บาท 20 บาท
ก็เท่านั้น เฮามี 100 ไปซื้อมา 500 ลูกหลานมาแอ่วกิน บ่มีให้มัน มันก็เป็นทุกข์เด้ แม่น การกินการอยากคือกัน บ่มีอีหลี เฮาก็อย่าไปหาหยิบหาบายของเขา บ่มี ก็สิไปยกมือขอเพิ่นเอา แม่นบ่ล่ะ เฮาเฮ็ดด้วยความดี เทวดาฟ้าดินเพิ่นแนมเฮาตั๊วครับ ผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วนั่น เพียงแต่ว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นซื่อๆ นี่ เพิ่นนั่งอยู่ในต้นไม้ต้นไหลใด เฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นนะครับ การให้เลขให้เบอร์คือกัน ห้ามอย่าไปฟันธง 1,000 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่เอา มีงัวมีควายขายซื้อ อย่าไปว่า มันบ่มีไผมีความสามารถไปสั่งให้เขาออกได้ตั๊ว แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดสิไปสั่งให้เขาออกตัวนี้ได้ มันเฮาบ่มีอำนาจหยังสิไปสั่งเขาดอก มันอยู่นำบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างสะสมเอาไว้นั่นล่ะ เลขอยู่นี่แล้วก็บ่แม่นเลขคำนวณ บ่แม่นเลขเกณฑ์ เลขขอนำปู่ ขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่น เพิ่นมักซอยลูกซอยหลาน ก็มีแค่ล่างกับบน งวดนี้พี่น้องฮู้กันแล้วบ่ ฮู้แล้วบ่ สิถืกนำเขาบ่ล่ะ คือนั่งซื่อๆ อยู่ ถืกอยู่ดอก เจ้าหากสิบ่เอาหลาย คันบ่ทันมีคนฮู้ ก็ว่าสิบ่อยากปล่อยดอก เลขนี่มันคือสิดังแฮงแล้วล่ะ นี่ คือโตเพิ่นให้ก็สิเป็นโตนี้ เนี่ย ตั้งแต่ต้นงวด เลขออกวิดเพิ่นก็ไม่ให้เลยดอก ปู่นี่บ่ได้ยาก ซื้อกันละบ่ บัดนี้มาอีกมื้อหลัง เพิ่นก็ไปย้ำให้อีก นี่ แต่บัดนี้ได้มื้อคืนวาน เพิ่นเข้าไปหาผมนี่ เพิ่นไปฮ้าย เฮ็ดบ้านเลขที่ให้กูแหน่ พี่น้องไปมาเพิ่นสิได้ไปกราบไปไหว้ เพิ่นก็สิได้เอิ้นหา เพิ่นให้เฮ็ดตัวนี้ บ้านเลขที่เพิ่นบัด สิว่าจั่งใด บ่ต้องเฮ็ดโก้เฮ็ดงามดอก เอาไม้อัดผุๆ มาเขียนไว้ก็ได้ ถ้าแม่นเฮ็ดบ้านเลขที่ให้กู ถ้าตัวนี้มันบ่งาม ให้มึงเอาตัวนี้มาใส่เด้อ ว่าจั่งใดล่ะ ฮะ มันออกลาวออกต่างประเทศเหมือนละเด้ ที่นี่เพิ่นก็ย้ำกับผมว่ามันยังตัวใดล่ะมันบ่ทันออก กูจับไว้ให้มึงหั่นล่ะ คือจับไว้ให้ตัวอื่นมันก็ออกไปหมด เขาก็นำกันละไปแล้วล่ะหมู่นี้ เนี่ยมันยังอยู่ตัวนี้เองบ่ทันออก เลขงวดนี้ถ้า 413 บ่มาถ้า4บ่มา6มา เลขล่างมันสินำ8มาก่อนแหละ เด้อระวังเนี่ยถ้าบ่86ก็82เลขล่าง
ทางนี้เลยครับ อ.แมว
บ่ไปเฮ็ดจังไดก็บ่ไปสูงเลขปู่อยู่ในนี่ หมู่เจ้าระวังให้ดีแน่ล่ะท่าน
หันมาทางนี้บ้าง
มันหูบอยากพลิกไปพลิกมาย้อนบ่ทันได้อยู่โต เห็นบ่
หลายกล้องจะ
เพิ่นมาให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้เพิ่นเพิ่นก็ยังมาให้เฮ็ดตัวนี้อยู่อีก ให้เรียกเอามึงจะเอา4 6มาใส่ก็ได้คันมันบ่งามก็เอา4มาใส่บ้านเลขที่ก็ได้ มันก็มาลงกับเลขพอดี เด้อ แต่ผมเองผมบ่ฟันธงเด้ แต่ผมหันบอกว่ามีเท่าใดก็ซื้อ ขายข้าวยักสองถุงไปซื้อ อย่าไปแปลได้หรอกที่ว่า92อีก งวดนี้หมู่เจ้าก็สิได้มาอีก นะ เบิ่งให้ดี ระวังเนี่ย ระวังนี่เด้อนี่หนึ่งก็ได้1กับ0ก็แต้มเดียวอยู่ดอก คิดว่าดอกว่ามันเคยเป็นจังซั่น นี่ล่ะโตเพิ่นให้แต่เพิ่นมาคุ้มให้ว่าให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้เพิ่นนี่เป็นหยังจังสิมาให้เฮ็ดตัวนี้เนี่ยบ้านเลขที่นี่ เฮ็ดจังได๋ ก็เพิ่นสิให้เลขคือใด ผมก็บ่ฮู้ แต่ผมฮู้ว่ามันคือสิออกตัวนี้เท่านั้นเอง ผมบ่แม่นคนไปหมุนเด้ แต่ว่าผมหลิงในใจผมว่าจังไดมันก็ต้องมาตัวนี้ถ้าบ่มาตัวนี้ก็มาตัวนี้เลขงวดนี้ อย่าไปซื้อหลายอย่าไปซื้อหยายครับ อาจารย์แต่ละอาจารย์บ่แม่นน้อยๆเด้ เป็นร้อยๆอาจารย์อาจารย์ใดก็พันธง อาจารย์ใดก็คัก แต่ละงวดน่ะ8คู่9คู่ถ้าเฮ็ดจังซั่นผมบ่ให้พลาดเพราะงวดผมบ่ได้ท้าทายพี่น้องซ้ำ ผมบ่ได้เขียนบ่ได้คำนวณ คืออยากได้7คู่8คู่คือเขาก็มาเอาผมสิเฮ็ดให้ ผมบ่ให้พลาดเพราะงวดอีกซ้ำ แต่ตัวนี้ผมเอาในความปู่เพิ่นให้ ผมบ่บิดบ่เบี้ยนบ่เบี้ยวออกจากเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดผมบอกพี่น้องไป แต่งวดนี้มันก็สิออกตัวนี้ล่ะ2นี่ นี่ถ้าบ่ตัวนี้ก็มาตัวนี้ ระวังให้ดี ว่าสิบ่ปล่อยดอกที่ตนพี่น้องมาแต่ทางไกลฟ้าฝนก็ตก เบิ่งเอา เห็นล่ะเนาะ มื้อวานนี่ก็พี่น้องมักเล่นลาวก็บ่มาถามผม ผมให้ไปเทิง 94 เทิง 68 พู้นตั๊ว ผมบ่อยากให้ซื้อได้เลขลาวนี่ ผมย้านไปขัดกับครูบาอาจารย์มันหลายโพด ปล่อยให้เขาไปแหน่ เฮาอย่าไปหากินทางเดียวกัน เขาขายปลาทู เฮาก็ขายปลาแดกไป แม่นบ่ล่ะ เข้าใจเนาะ นี่ตอนนี้ก็ตั้งแต่เลขออกวิดเลยเด้อ ปู่เนี่ยคันเลขออกปั๊บจังยามแลง ยามคืนนี่ลาวสิเข้าไปบอกเลย นี่ แต่มื้อนั้นเพิ่นสิเขียนให้ เพิ่นสิเขียนให้ตัวนี้ เลขล่างเพิ่นสิเขียนให้ 63 แต่ว่าย้านมันพลิกขึ้น 63 93 ก็ได้ มันก็มาตัวเดียวกัน
พิมพ์บอกกันเด้อ เอฟซี บอกแบ่งปันกันครับ
เดี๋ยว มักบ่ มักอยู่
ตามเพจ ขุมทรัพย์พญานาค
มักก็ซื้อเด้อ บ่มักก็บ่เป็นหยัง ไปฮอดครึ่งทางก็โยนถิ่มลงน้ำไป
อาจารย์แมวกำลัง
ตัวนี้ผมบ่ได้คุม บ่ได้บังคับพี่น้องซื้อเด้ ถ้ามาฮอดมาถึงแล้วก็ซื้อเบิ่งแหน่ พอพี่น้องสิได้ซื้อปุ๋ยซื้อปานใส่ข้าวใส่น้ำอยู่เด้ครับงวดนี้นะ ถ้าผมเป็นจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดก็ถืกครับ เฮ็ดจั่งใดก็ออก เลขมันบ่หลายโต เนี่ย บ้านเลขที่เพิ่นมาคุมให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้แหน่ ก็ให้เฮ็ดตัวนี้ บ่แล้ว
เฮ็ดจั่งใด
ไปเอาหม่องใดบ่มีเงิน ก็ซั่นอยากเฮ็ดก็มาซอยผมทีละ มาผู้ละ 100 ละ 100 เอามา
อาจารย์
นี่เบิ่งเอา
เฮ็ดจั่งใด
เลขงวดนี้ถ้าเป็นอาจารย์อื่นเนี่ยครับ เขาเต้นดงๆ แหละเด้ นี่มันเป็นผมครับ เพราะว่าผมเฮ็ดมาทางนี้ ผมชินแล้วครับ มันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ให้พี่ให้น้องได้กินได้อยากไป ได้ค่าปุ๋ยค่าปานมาใส่ข้าวใส่น้ำ ซื้อเอานี่ล่ะ ถ้ามันบ่มาตัวนี้ ถ้าบ่ 613 ก็ 413 เลขออกอยู่ในจำนวนนี่ บ่หลายโต เนี่ย ตัวนี้ตั้งแต่เอาเลขออกวิทย์แล้วเขาไปเขียนให้เลย เอา คือสิเข้าใจกันทุกคนเนาะ เอา ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี นำคุ้มครองปกป้องรักษาญาติพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนำคุ้มครองปกป้องรักษาญาติพี่น้อง บ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศก็โทรมาเยี่ยมยามถามข่าวเป็นห่วง บางคนก็ย้านลูกปืนมาตกใส่พ่อ มันตกมาโลด ปู่ขาวนำคุ้มครองอยู่ เอาทีนี้ก็คือ
บ้านเลขที่
ทั้งญาติพี่น้องนั่นล่ะ อยู่ทางไปทำมาหากินอยู่ทางชายแดนคือกันเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มันมา
ครับ
สาธุ